อย่างคุณเชียร์ล่ะ
อะไรฮะ
ตั้งแต่มาเล่นกับคุณแอนเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์อะไรกับคุณบ้าง
เอ้ย แฟนว่าไหมถามจริง
อืม
ไม่เลยไม่เลย
แล้วเขาดูไหม
เขาดู
ดูแล้วเขาว่าไง
เขาดู
มีเรื่องหนึ่งตลกมากเลยอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
อืม
มันจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้มุกนี้ค่ะ
อืม
คือว่ามันจะมีฉากหนึ่งฉากที่จัสตินเข้าไปดูเราที่ตอนถ่ายมันจะเป็นฉากที่แอนทำครัวอยู่ใช่ปะ
คือ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็แบบเหมือนมีดบาดใช่ไหมแล้วเชียร์ก็จับมาแล้วก็เอามานั่นใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำกับข้าวที่บ้านเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วแบบว่านางก็แบบว่าหั่นไว้แล้วมีดบาด
บาดคุณจัสตินน่ะเหรอ
มีดบาด
เหรอ
มีดบาด
มีบ้านอะไร
มีบาดคุณจัสตินคุณแอนก็เลยจะบอกว้ายตายแล้วแล้วสามีเราแม่เหมือนฉากในละครของเธอเลยเหมือนฉากในละครของเธอเลยนะ
อ่าฮะ คุณไหนเป็นอะไรไหมคะขอหนูดูหน่อย
ไม่ต้องอ่ะ
แผลลึกนะคะเนี่ย
ว่าตอนนั้นก็แบบช่วงละครพอถ่ายละครเรื่องนี้จบปุ๊บแอนก็กลับแล้วก็อยู่ลอนดอนเลยแล้วก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ยจะมีแบบเป็นคนจีนอะไรเงี้ยก็แบบว่าเดินแบบแอบถ่ายแบบเหมือนปาปารัสซี่แอบถ่ายมีเหมือนกันแต่เราก็ไม่คิดว่าถ่ายเราตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยมีดาราที่ไหนมาปะวะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคืออยู่ที่นอกอยู่ที่
โอ้ดัง worldwide เนาะ
ใช่เป็นคนจีน
กลายเป็นแบบว่า แรชมันกว้างขึ้น
ค่ะใช่
แล้วมีไหมพี่แอนแบบว่า
ค่ะ
หลังจากที่แอนเชียร์ดังเนี่ยเดินไปไหนมีแบบผู้หญิงส่งสายตาแปลกๆให้ไหม
ค่ะ ก็มีความรู้สึกแบบว่า มีเสน่ห์กับเพศเดียวกัน
มีไหม
จริงเหรอ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
จริง
มันคือยังไงอยู่ดีๆแบบว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยโอเคแหละแอนสิเรียมนี่คือสวยสุดๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เป็นที่หมายปองของผู้ชายทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
วันดีคืนดี
ค่ะ
เขาบอกกลายเป็นผู้หญิงนั่นแหละส่งสายตาให้คุณแปลกๆเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบประชิดถึงตัวไหม
ค่ะ ใช่ใช่ ก็ไม่มีส่วนมากก็จะถูกมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถูกมองแบบมันมองแบบมองแปลกๆมันไม่สายตามันไม่เหมือนแบบ
อ่า แบบไหนมองแม่ผู้หญิง
ผู้หญิงส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมอง
แบบหรือว่า ผู้หญิงแบบผมยาวอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าเป็นแบบ
ใช่ใช่ขาวๆด้วย
เออ
สบตาเธอคนนี้
อะไร
เออโอ้ว่า
มันจะนอกเรื่องตลอดเลยเห็นปะ
เออ พอดูเรื่องนี้แล้วมันก็อาจจะอินจริงๆไงเขาก็แบบว่าเออมองไว้ก่อน
เนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วบอกว่าบางทีแบบอาจจะเป็นเพราะว่า character หรือว่าบทที่ได้รับแล้วพอมันเล่นด้วยกันแล้วมันรู้สึกแบบว่าตอนนั้นเคมีนะเขาต้องใช้คำนี้ใช่ไหมคะเคมี
เคมี โอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าเคมีกันเนาะ
เคมี
ใช่
เคมี
เออ
คือจริงๆแล้วเชียร์เป็นอะไรก็ได้สำหรับเธอ
รัก
อืม
ใช่
คือมันเป็นความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันไงใช่ไหม
รู้สึกดีๆหรอ
ถึงแม้ว่าเชียร์จะมีแฟนตอนนี้แม่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เชียร์
เออ
เออ
เสมอ
อย่าว่าแต่เชียร์เลยนี่แหละ
เออ
เขานี่แหละ
ก็หยอดเขียนหยอดกันไปมา
เขานี่แหละ
แอนเนี่ยนะ
เออ เออแต่ก็เหมาะนะเพราะว่าโอดู
ดำ
แม่
ในเรื่องมันแบบ
พี่เอง
นี่มันเรื่องจริงด้วย
ใช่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 
เออแล้วมันก็เกิดแบบนี้นะในยุค
ใช่
อย่างที่บอกว่าคุณนายแอนเนี่ยเล่น
อะไรคะ
ค่ะ
ละครกับพระเอกมาทุกยุคทุกสมัย
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมมือเย็นด้วยอ่ะเชียร์เดี๋ยวดูหูก่อนดิว่าหูแดงว่ะ
ต้องใช้
เล่นกับเขาหูแดงตัวร้อนตลอดเลย
เหรอ
ใช
จริง่
คือส่วนมากเราก็เล่นกับผู้ชายไงใช่ไหม
ค่ะ ใช่มันไม่คุ้นค่ะแล้วพอแบบ
แล้ว เวลาเล่นกับผู้หญิง
เออมันรู้สึกยังไงอ่ะ
มัน รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงคะ ทำไมนั่งตัวเก่งจังเลยคะเนี่ย
นั่งหลังตรงอยู่
เออมันรู้สึกยังไงอะตอนที่แบบเพราะว่า
คะ เออโอ้ลอง
ไม่
มีการ
มาดูมาโอ้ลองมา
คุ้นจริงๆไม่คุ้น
โอ้โหก็ไม่คุ้นไงพี่
อันนี้กำลังจะพูดถึง love scene ใช่ไหม มันต้องมี love scene ใช่ไหม
love scene เขา
เชียร์คือ
แบบ
แบบปกติอะ
ร้อนแรงนะแก
เวลาเราเล่นอะเป็นตัวละครอะ
อ่า
อืม
เออ
มันก็จะไปตามนั้นจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบต้องเขินเลยแต่พอ
อืมอืม มันเล่นกับคุณนายแอน
กำลังไปปุ๊บ
ค่ะ
เขินนี่แบบเล่นยากมากแบบเราจะตัวร้อนจะแบบเอ้
เล่นยาก
ยต้องแบบใช่ค่ะ
พี่แอนล่ะอย่างที่คำถามคือว่า
คะ
ประสานมือแน่นทำไมคะแน่นทำไมคะ
คะ คะ
ภาษา
คุณ
ประสานมือ
คะ
เป็นอะไรคุณ
แน่นทำไม
ตื่นเต้นอยู่
เป็นอะไร ตื่นเต้นอะไร
ปกติไม่ค่อยมีใครเซอร์ไพรส์ในรายการไง
แต่เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่ก็นางเป็นพิธีกรมาตลอดไง
อ๋อ
ใช่ปกติมันจะต้อง
นางคือพิธีกรไง
อ๋อ
อันนี้เซอร์ไพรส์
คือปกติในเรื่องคือในเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องแบบว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายแบบว่าเริ่มต้นกับเราก่อนไง
อ่า
แล้วเราก็แบบโอ้โหรอนานแหมเล่นไม่ได้สักทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องค่อยๆย่อยไปดิพี่ค่อยๆแบบบิ้วไปให้ตามความรู้สึกนี่เหมือนอดใจไม่ไหวเริ่มก่อนคือแบบ
ดึก อดใจไม่ไหว
บวก
นางเริ่มก่อน
ชิงพูด
นางบวกก่อนเลยบวกก่อนจนแบบ
ชิงพูดก่อนนะพูดไม่ทันเชียร์
แล้ว
ตีท้ายครัว